เฉพาะเรื่องที่จะนำเสนอในเรื่องของผลงานวิจัยและนวัตกรรมพร้อมใช้ทั้งในระดับชุมชน องค์กรหรือพาณิชย์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Thailand Research Expo Award ซึ่งก็เป็นการมอบรางวัลให้แก่หน่วยงานที่นำเสนอเทศกาลผลงานวิจัยที่มีความโดดเด่นแล้วก็มีคุณภาพ และยังมีในกิจกรรมการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยนวัตกรรม เป็นลักษณะของงานวิจัยขายได้ และในช่วงของวันที่ สามสิบ สิงหาคมก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนิธิถาธิราช ในการที่เสด็จมาพระราชทานในเรื่องของเกียรติบัตรให้แก่นักวิจัย ทั้งในวิจัยคุณภาพสูง ศาสตราจารย์วิจัยดีเด่น เมธีวิจัยอาวุโส และก็จะมีในส่วนของผู้ได้รับในส่วนของ ถ้วยรางวัลพระราชทานจากกิจกรรมต่างๆอีกด้วยค่ะ การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากหน่วยงานเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศในการร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน มีความตั้งใจที่จะส่งต่อผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์ของนักวิจัยไทยไปสู่การใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ
Feeling good, feeling good.